สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองไปที่เคารพรักสุขุทุกคนครับ ตอนนี้อยู่ช่องเป๊กกี้สายจ๊วด Channel นะครับผม บรรยากาศยามแลงเนาะครับเนาะ นะครับ มาถึงทงไห่ทงหน้าครับมูนะอีกแล้วนะครับเมื่อวันนี้ กับรายการถ่ายไปเรื่อย EP 3นะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศนะครับเฮ็ดหยังกินยามแลงเนาะครับ ครับอยู่ครับ เหมือนเดิมครับ เพื่อนบ้านครับผมรายงานตัวครับ
สวัสดีครับผม
นะครับ นี่อยู่บ้านไซม่วนเนาะเขาเอิ้นเนาะไซม่วนนะครับอำเภอ
อยู่บ้าน
พิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีเนาะครับเนาะวันนี้เฮาเฮ็ดหยังกินล่ะหมอครับวันนี้
โอ้ยเฮ็ดไก่อบฟางกับ ย่างไก่ครับผม
ครับผม นะครับ
สองเมนู
สองเมนูมื้อนี้ครับ ไก่อบฟางแล้วก็ไก่ย่างนะครับวันนี้ครับ บรรยากาศบ้านๆครับตอนนี้ครับ เชฟบอลเนาะครับ เป็นเชฟมื้อนี้ครับ
เชฟสมัครเล่นครับผม
เตรียม เอาสิอันดับแรกเขาสิมาไก่กันก่อนเนาะอาจารย์
แมนมาไก่กันก่อน
เตรียมวัตถุดิบนะครับเครื่องปรุง ก่อนเราจะไปอบนะครับ ทักทายพี่น้องทุกๆคนครับ อันนี้มันเป็นไก่บ้านนะครับผมไก่พันธุ์
ไก่เสือครับ ผมเห็นไก่
ได้มาแต่ตลาดบางคำพัน
ได้มาจากตลาดครับ
ตัวละ100ว่าซั่น นะครับ ว่าสิกินไก่บ้านไก่บ้านบ่ได้กิน <laughs> จับยากหลายว่าซั่น <laughs> ก็ได้ไก่พันธุ์มานะครับ อบฟางครับวันนี้เครื่องปรุง ครับตามนี้เลยนะครับเนาะ สูตรเด็ดจากเชฟบอล นะครับ อันนี้เขาเรียกเขาสิย่างเนาะตัวนี้เนาะ
แม่น
ย่าง
ยาก
พวก
ที่เราซอยนี่
นี่ที่
เราสิยาก
ไปย่างเนาะครับไอ้ตัวเรือเป็นตัวนี่สิไปอบฟางเนาะครับสองอย่าง
แม่นแม่นครับ
ครับ นี่ครับผม
เอาได้ครับผม
สวัสดีครับนะครับเพื่อนแถมอีกคนนะครับผมนะครับเจ้าของบ้าน นะครับ
เจ้าของสถานที่ครับ
เจ้าของสถานที่ครับวันนี้ครับ เจ้าของสถานที่นะครับผม
เองต้มบ่
บนมาปิ้ง
ปิ้ง
สิยาก
ไก่ไม่ใช่ครับนี่
ไก่ซื้อมาแต่ตลาดครับผม
ไก่มาจากตลาดแมน
ครับผม
ใบโอ้ยลืมทำอะไร
กินขาเหยา ตีเกงขาเหยาเลยพี่น้องเด้อ
ฮะ
เอาเขามาแน่น่ะ
กางเกงขายาวไปยัง
บรรยากาศครับบ้าน ผู้บ่าวหน่อย แม่ก็หนึ่งเขาอีพุ่นแม่ก็ได้ <laughs> อันหนึ่งเขานะครับทั้งพุ่น
ตามมา อย่าไปดัดโดดแม่เด้อ
ผม ครับสิเป็นยังไงเดี๋ยวเบื้องตอนต่อไปเลยครับเด้อเดี๋ยวกลับมาอีกสักครู่ครับ
พระชาหนอนอยู่แผ่หุ่น
มักไก่แล้วพี่น้องมานี่
ครับมักไก่ใส่สมุนไพรครับผม
เออไปอยู่แผ่ที่ไหนเหยียบขี่ไก่ อยู่แผ่เด้อ
ครับ เอ้ย สิเป็นยังไงสีแสบสีนัวรอติดตามครับ โดยเชฟบอลนะครับเพื่อนบอลครับผมมาเยี่ยมมายามกันมานี่ นะครับ ครับสูตรหมักไก่สูตรเด็ดจากทางบ้านไซมูนเนาะครับเนาะ ใส่ละลายอย่าบ่เค็มบ่เขาจะ
แบบนัวเลิกเลยครับ นัวเลิกยัน สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เลย
ครับฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมใครที่ดู ช่องนี้นะครับเป๊กกี้สายจ๊วด Channel นะครับฝากไว้ด้วยครับ เอามีปิ๊บหรอปะ
มีแล้วครับมีแล้วครับ
มีปิ๊บมีเฟืองแล้วเนาะมีขวดเตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับ
มีแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ
สถานที่เตรียมมาเรียบร้อยแล้วสัน
เรียบร้อยแล้วครับ
เดี๋ยวจะไปอบอย่างเดียวครับ
แม่นครับผม
ผู้บ่าวหน่อย
รองเท้ามวยไฟ ยืนแล้วนี่อยากเหยียบงูยืนเรื่องแก่อยู่นี่
ช่วยผมหน่อยครับช่วยแกะให้ผมหน่อยครับ
แกะนะครับแกะไม่ได้ครับให้น้องแกะให้หน่อย <laughs> แกะให้ไอ้นะ
เอา แกะฮะ ให้มองผิดนั่นละ มา
ทีเด็ดครับ ผงนัว
ใส่ร้ายไปเลยครับ
อันนี้ว่ามันรถห่างนะครับนี่รถดีครับผม
นี่คือผงนัวครับ
ของแท้มาแล้วครับผงนัว ของแท้ครับ เอือบ ครับ ไก่ตลาด <laughs> ดีแซ่บทำไก่บ้านบ่นะครับครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกที่ซื้อ ไก่ตลาดมาเฮ็ดครับไก่พันธุ์ ครับผม เอาไปเบิ่งเนาะครับถ้าเบิ่งตอนต่อไปครับ
บ่บอกกูเอาอีกเว้ย
ครับผม นะครับ ขั้นตอนนะครับ ก่อนอบ
อ๋อเฮ็ดไก่อบฟางวะ
แม่นแม่น
อย่าเป็นยังห่อได้
ฮะ
อย่าเป็นยังห่อได้
แนวใด
<laughs> เป็นซีนี่
ลุ้นกันครับ สิสุกหรือสิไหมนะครับผม
ใส่ อันพอดีสองอันพอดีไอ้ใส่สามชุดพอดีเฟือง
อืม
ฝีมือเพื่อนบอลครับวันนี้ครับ
น้ำนี่เลย
รอติดตามนะครับผม
เอาน้ำมา
สิแซ่บบ่แซ่บก็ อยู่ตรงนี้แหละครับผม คำเนี่ยเราบ่เห็นหุง
โอ้เขาท่าน
อากาศก็ มีลมเล็กน้อยนะครับ คำมา
นี่น้อยหรอกลมเยอะ
เอาหนาวนะครับ เอาหนาวเนี่ย
เอา
เลยสดเลยวะ
เอ็ดคลิปครับผม
เราเฮ็ดคลิป
ไหนวนบ่บู
เนี่ย
บรรยากาศแบบลูกทุ่งนะครับ
เดี๋ยวพ่นยังจำ
เราที่เดี๋ยวให้ทั้งสองตัวให้เราเดี๋ยวเนาะ
สองตัว
แม่นวะรอบที่แล้วให้สองตัว
เออ
สองตัวแม่น ผมน้ำ
รอบนี้ว่ามีจตุรวิทย์ ติดโควิด ทุกรถทุกรถเครื่องมา
โอ้ผมน้ำให้ยังนี่อาจารย์
ผมบ่ให้มัน ไหม้ครับผม ข้างเทิงนี่บ่ให้คอมันไหม้ครับ
สูตรเนาะ
เป็นสูตรครับ
เป็นสูตรเป็นสูตร ตอนแรกวางแผนกันไว้ว่า สิกินต้มไก่ จับไก่บ่ได้ครับพี่น้องครับ
เปลี่ยนแผนกระทันหัน
เลยเปลี่ยนแผนกระทันหัน ว่าสิกินต้มไก่บ่ได้กินจ้อย นะครับ จะมากินต้มไก่ทั้งผีบ่ได้กินจ้อยต้มไก่นะครับเปลี่ยนแผนจับไก่บ่ได้ว่าซั่น
ยิน
เลยได้ไก่ตลาด <laughs> มาอบฟางเนาะ เอ้า ครับจุดไฟแล้วนะครับ ตรงไห้ตรงหน้าไฟฟ้าก็ บ่ค่อยมีเนาะนะครับ
รถไปมา ก็รถเที่ยวได้
อากาศลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับผม
พ่อบ่เฟื่อง
พออยู่
ฟางนะครับ
อยากแต่มันใหม่ พออยู่หรอก
โอ้ย
เบิดนี่ก็เพื่อชอบ
มันสุกง่ายอยู่หรอกไก่โตหน่อยๆนึงไก่พันธุ์ตัวหน่อยๆนึง
ไอ้
มาอะไร
มันนี้ก็สั่งมาอะไร
มาบ่ได้กินน้ำดอก
โอ้ไฟแห้งไฟแห้ง <laughs> หวานหวานหวาน
มาบ่ได้กินน้ำดอก
สุกบ่ไหมแน่ตัวเชฟบอล
มั่นใจ100%ครับ
มั่นใจ
ดำครับ
มั่นใจมั่นใจไม่ไหม้นะครับ
ไก่ดำครับ
ไก่ดำ ไก่ได้กินไก่อเมริกานะครับเนี่ย แอฟริกาหรือเปล่า
แน่นครับ
สิเป็นไก่ญี่ปุ่นหรือว่าสิเป็นไก่
ไก่สวรรค์ครับเขาเอิ้นไก่สวรรค์
<laughs> ไก่สวรรค์ <laughs> สิเป็นไก่ญี่ปุ่นหรือว่าไก่แอฟริกาครับรอติดตามครับ อย่าลืมนะครับผม กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
เป็นไง
ครับผม
เทียบเทียมหัวเฟืองใช้ได้
ได้
นี่น้ำมากเลย
นี่ก็
เป็นยัง เดี๋ยวที่ไปใช้อบไอ้ย่างไก่ป่ะ
วันนี้ไปปิ้งไก่นะครับ
ครับ เป็นไปย่างไก่แล้ว ครับ ดูแลต่อด้วยแผ่นแถมเนาะนะครับ
จักสีสุกจักสีใหม่วะ
เอาให้ดีเลยจาน เคยเฮ็ดจักเทื่ออยู่บ่เจ้า
บ่เคยได้บอกสิมีแต่เบิ่งหมู่นะเฮ็ด
โอ้ย ไอ้คนแนวไรน้อมาอยู่นำบ้านนี่ ลมต่อลมกับลมต่อลมกับบ่หนาวล่ะบาดนี้ไฟแห้งปานนี้ ฮ้อนเป็นฮ้อน บ่แม่นไก่บ้านเด้ไก่พันธุ์เด้ <laughs>
ตกใจ
นะครับนะครับมาลุ้นกันครับ
กวนมันซื้อเออมันเอาหนุ่มมันอยู่ เออ อืม
เหมือนกัน เป็นเมียง
เห็นอะไรเยอะเนี่ย
อ่า กับปลาเจ็บๆมันเป็นปลาหามึง
อย่างไก่ครับพี่น้อง ถัดจากไก่อบฟาง
ส่วนได้แสบที่สุดครับในไก่
หึ
ส่วนได้แสบสุดครับ
บ่จักกู บ่จักกับ กูบ่จักกับมึงเนี่ยมึงมักกินส่วนใด
กินตูดครับ
กินตูด เออมักตูดนี่เนาะ
ตูดไก่แซ่บ
มักตูดวะ
ไก่แซ่บ
ผมพร้อมเลยครับพี่น้องตอนนี้
โอ้มันต้องให้น้อยเนาะ
มึงนั่นล่ะ
มันก็บอกว่าไปเพิ่มนะ
ประมาณว่า
มาลุ้นกันครับ
ข้าวกะเพราอีกทีละ เปิดรอบแรกข้าวอยู่บ่
ครับครับ
เอามึงใส่อันไฟเบิดอยู่บ่
สีซุกหรือสีไหมครับ
ฮะ
มึงใส่เฟืองเบิดอยู่บ่รอบแรก
บ่เบิด
มึงก็บ่ใส่เบิดกูบอกใส่เบิด
โอ้ยเบิ่งนี่นะ
เป็นอะไรครับ
เป็นไง
แจม
เป็นไงเทพ
แบบมึงสุกเอาไฟช่องมึง
เทพกิน
โอ้
เอ้ยโอ้
ย
หัว
ได้กินบ่น้อบัดนี้เนาะ
บ่สุกปานใดเลย
สุกอยู่แล้ว
สุกวะ
สุก
ปาดอันนี้อยู่ สุกแล้ว
สุกสุกสุก
เอาละ
ทีเด็ดครับ
พี่เบิ้ง
ขออันที
ไปเลย
สุกครับสุกไก่มันบ่คืออะไรไก่
ไก่พอดีครับ
สูงสูงอ่ะ
พอดี ครับ
สูงครับ
สุก
สูงวะ
อันนี้มาใส่
ไปเนี่ยมาใส่ไป
ทีเด็ดครับพี่น้อง
ไก่พันธุ์ขาวเลยอะ
อันนี้มาใส่ยังไง
มาใส่ ไปเอาเนี่ยมาใส่เหรอจาน ใหญ่อ่ะ
จัดจานมาไหม
ไปเอาจานใหญ่มา จานกลมๆขาวๆใหญ่ๆเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเอาเอง
รอชิมครับรอชิม
มาคือ
แล้วครับมาแล้วนะครับผลงาน ครับ มักสูตรพิเศษครับ นะครับ
นี่
คันนี้นะ
ตื้อๆเลย
คันนี้นะ ครับชิม ทดสอบครับทดสอบ
เจ้าคิดเองครับ
นะมึงกันนะมึงกันนะ ใส่ว่าตูด
โอ้สุดยอดครับ
มึงเด้อพี่น้องเด้อตูดไก่เด้อพี่น้อง
สุดยอดครับ
อันนี้นะขวดเบียร์
หนีดิ บ้า
ครับ ข้าวเหมือนกันครับ ไก่อบฟางนะครับ ฝีมือเพื่อนบอล จำแก้วก่อน
เมืองไก่ สุกบ่สุกผมบ่จักนะครับผมบ่ได้ เป็นคนเฮ็ด ย่านบ่สุกอยู่ครับ น่ะ
สุกสุก
เกือบอยู่หรอก เกือบอยู่หรอกเคิมตี
เว้ยเพิ่มบ่
อืม
เพิ่มยังยางอยู่เนาะ
อืม เบิ่งดีละ
เอาด้วย
<laughs> สุดยอดครับ กินน้ำกันครับพี่น้อง บรรยากาศครับ แพริม แพอยู่ซ้าครับนะครับซ้าบัว อาจจะมืดแน่ครับ
ครับ ไก่ ไก่เฮิมครับไก่เฮิม
ฝีมือสุดยอดครับ อันนี้ยังห้าอย่างมันเหมือน
แม่นะครับเขาอย่าง ไก่อย่างหนึ่ง ตัวนี้ไก่อบฟาง
อันนี้ห้าอย่างเตานะครับ อย่างเตาถ่าน
แล้วไก่อบฟางก็ไป อยู่เตาเหรอครับ ครับ ว่าผัวเอง เบิ่งสีเหนือจัง เอาไปปิ้งใหม่แล้ว เอามาใส่ถุงเออ
ระหว่างอบ ปิดอบเฟืองนะครับ กับ ย่างเตานะครับความแซ่บสูสีกันเนาะ
ไก่เฮือมครับอบปิด
มัน เนื้อยังแข็งอยู่ครับอันนี้ ยัง บ่ทันสุกเต็มที่นะครับแต่ก็ กินได้อยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเราใส่มันสุกกว่านี้
ก็ต้อง
ทีเด็ดครับ มันต้องเติมเฟืองอีกเติมไฟอีก
รสสดอีกรสสุกหนึ่งเอาแบบใหม่ๆ
โอ้ยอีกรถสุกหนึ่งบ่มีรถสุกใส่แล้วเนี่ย โอ้หา
ทีเด็ดอีหลีครับพี่น้อง
จะฝั่งสุดเต็มนี่
กินข้าวบรรยากาศทุ่งนา
บอกเลยครับ บรรลัยครับ
ลูกทุ่งลูกทุ่งครับ อยู่แบบลูกทุ่งครับ
สุดยอดครับ
บรรยากาศดีครับ บ้านๆครับผม สไตล์บ้านๆนะครับ
แต่ฝั่งผมจะมากายกินครับ แม่ไม่ปอบ
ถือเองไม่เดียวไว้ <laughs> นะครับ พักเธอนะ
ฝากถือ
กินโชว์ก่อนนะครับ ครับ
คือบ่ตั้งกล้องนะครับ
โชว์พี่น้องให้คำก่อน
เอาครับใช่ครับ
ไม่ครับ ถ้ามันมีพักแกมเนาะ
บ่ครับกิน สดๆเลยครับ ต้อง
ทีเด็ดครับ
บาย
เนื้อไก่สู้ข้างนอกครับ
อร่อยจริงครับ ทีเด็ดทั้งบันเซมอนเขา
เป็นไงพี่เป๊กแซ่บบ่
ครับครับ ครับพี่น้องครับ เหลือครับ
หมดแล้ว
ไปเจ้า
มันจ่อมันจ่อ
อำลาพาจากเด้อครับพี่น้องครับฝากติดตามนะครับ ช่องเป๊กกี้สายจ๊วด Channel ด้วยนะครับฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยครับวันนี้สามีเด้อครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ครับเลยครับ